สวัสดีค่ะ ชื่อว่านายภูวดลยามใสนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าแซคค่ะ แต่ว่าชื่อในวงการก็ชื่อมิลินค่ะ บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ เก้า บ้านห้วยคอน้อยค่ะ ตำบลหนองแวงนางเบ้า อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น สี่ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ ค่ะ เกิดวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นเพศชายค่ะ แต่แบบก็จะมีความเป็น แอล จี บี ที คิว นะคะ เป็นสาวประเภทสองค่ะ สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย สถานะโสด น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ค่ะ ซึ่งส่วนสูงระดับเนี้ย คือก็จะแบบน้ำหนักก็จะต่ำกว่าเกณฑ์มากๆนะคะ เพราะว่ามิลินก็เป็นคนตัวผอมเนาะ ตัวจริงนี้ผอมมาก พูดเสียงดังนะคะ แต่เวลาคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ยก็จะคุยไม่ค่อยเก่งนะคะ คือแบบเข้าหาคนไม่เก่งเลย โกรธยากค่ะ แต่ถ้าได้โกรธแล้วก็คือหายากมากนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบพูดตรงๆค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะ ก็จะเป็นพวกการโชว์นะคะ อย่างเช่นพวกการรำการเต้นนะคะ แล้วก็กีฬาก็จะเป็นพวกแบดมินตันค่ะ ก็จะเป็นพวกทำ YouTube ลงอะไรแบบนี้ค่ะ
บอดี้สวยมาก
อยู่บ้านก็จะชอบแต่งหน้าเล่นอะไรแบบนี้นะคะ ปังๆ จึ้งๆ
สวยบอกบ่ถูกสวยแฮง
คือแบบเราเอาเวลาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือหรอกค่ะ ก็จะไปอ่านช่วงแบบสอบช่วงเรียนอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่ชอบ <coughs> สิ่งที่ชอบที่สุดนะคะ สีก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ก็จะเป็นสีพาสเทล สัตว์ก็จะเป็นแมว อาหารก็จะเป็นพวกแบบได้หมดนะคะ เป็นคนที่แบบกินจุกจิกนะคะ กินแต่ไม่อ้วนเนาะ กีฬานะคะ ก็จะเป็นแบดมินตันเลยตามที่ผ่านมานะคะ ฤดูชอบฤดูฝน วิชาก็ชอบภาษาไทย ผลไม้ก็ทุเรียน ผักก็แครอท ดอกไม้ก็กุหลาบค่ะ ความใฝ่ฝันเหรอคะ อยากทำงานเป็นคุณครูสอนภาษาไทย แล้วก็พาพ่อแม่ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ จบชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ที่โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยคอมิตรภาพที่ สองร้อยหก ค่ะ และปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนพลนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง นะคะ สายวิทย์คณิตค่ะ บิดานะคะ ชื่อนายเกษมยามใสค่ะ ส่วนมารดาชื่อนางสาวลดาภาสีนะคะ ซึ่งพ่อแม่นะคะ ก็จะเป็นพ่อก็เป็นขอนแก่น แม่ก็เป็นคนขอนแก่นนะคะ ซึ่งได้ลูกออกมาก็เป็นอีสานตัวแท้เลยค่ะ ทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ ก็ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปเลยค่ะ อยู่ด้วยกันค่ะ อยู่ครบพ่อแม่ลูกค่ะ จงคุมชะตาด้วยตนเอง มิฉะนั้นผู้อื่นจะมาคุมแทน คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ จบแล้ว ชื่อเล่นชื่อว่าแซกกี้ค่ะ ส่วนชื่อสายา
สายยา
ส่วนชื่อใน จบชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษา สิ่งที่ชอบ <coughs> พาพ่อแม่ไป